สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ่คอยเอ็กเบามือเฮ้ย พี่จองแล้วครับพี่น้องคอยที่มาเล่นเกม Super Tank บักปลัก
มักเพีย
เราจะตัดไปถึงเสร็จที่เข้าเกมแล้วบักปลัก ตอนนี้คอยก็เข้าเกมมาแล้ว อันนี้เป็นหอกสปาร์ตันของคอย
ห่วย
มันก็สิไหลออกมา
ตังจะหลอนหลอนหมา
กันมากปลอง
ไอ้ตังก็ไปเลี้ยงหมา
อันนี้ฝ่ายศัตรู
ตะวันยาวผีไป
ไอ้ตัง
มักปลอง
เลย ผีสกปรกสกปรก ทำไมผีสกปรกสกปรก
โอ้ยบักปลอง
โอ้ย
บักบักบัก
ทุกคนเอาขาลงมาอย่าไปอยู่มันสกปรก ลงมาตะวันลงมา
คนสกปรกมันไม่มีเนื้อสู
ไม่อาบน้ำได้
มักปลอง เปีย
หัวแตก
นี่ มึงนั่นกูนี่ มานี่ มาเนี่ยมันจัด เอามาจัด
มันยิงนายอยู่
มันไม่มีปืน อะจึง
ก็ยิงสิตรงนี้
พลังกิ้งโลนโล
ปัง
เนี่ย
ฮะ
เราจะซอยนี่มันขึ้นไปบักปลอก
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอ่ะมือจังเล่นอ่ะ ผมอย่าไปเล่นอ่ะ
มันมาของคุณเนาะ
โอ้
เออมึง ไปเล่นบ้าน ไปบ้าน มากกว่า ตอนนี้มีคนเที่ยงก็
จะเบิ่งกระสุนกันเด้อ พร้อมมีช่องพร้อมด้วยนะครับ TR อะไรวะ TAR ลูกศิษย์
เงียบลง
GMK TRF มึงอย่าลืมนะพิมพ์ช่องกูไปด้วยปกปรอบ
เราไม่ได้ลงเกม แต่ว่าจะไปเข้าที่ลงเกม
เปิดกล่องสุ่มดีกว่า
ซีตูซีตูซีตูเอมิ
ตอนนี้เราคนมันกำลังแย่งรถกันอยู่
บักปลอก ตอนนี้เราก็กำลังสอน ตอนนี้มีคนในการเมนบอก
มันหายไปแล้วนะ
ไปหอด
ที่ห้อง
อีฮาโม
ช่างเรื่อง
บักปลอก ตอนนี้มีคนให้กับปอ
ผมก็จะตกออกมา
บักปลอก บักปลอก มาคิดกูมา บักปลอก ไม่เลย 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 ถอยก่อน
ตอนนี้พี่เมย์ก็จะยาไปแล้วครับ
ปิกานาญาญา อีญาญาญา อิตาลากิมา อา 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 อิตุกิสุติ อาปากานิ เฮเฮ ปิงเมียง ปะละเมียงเมียงป้อ ปะละเมียงเมียงป้อ ยิงมันหน่อย อาโมนี่สุดยอดอีหลี บักปลอก แมตช์มึงได้เท่าไหร่
58 นะ
62 บักปลอก มิงมงมิงมังมิงมังมะนิงมะนังมิงงงมิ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 ง ถอยหลังสองรถหน่อย บักปลอก ปิงมิงมิงมิง
ผมก็จะดู 360 องศานะ
มิงมิงเมียว มันจะนา มึงลุยหน้าหน่อย
มันบ่ได้นะ
มียา อิตาลากิมา
ปะละเมียงเมียงป้อ
กูแพ้แล้ว
ที่เบิ่ง ทุกคนเบิ่งทอทงผม
มึงแซงขี้ทานมาเหรอ
ผมไม่โทรอะไรมาทั้งหมดทั้งวันเลย
ตอนนี้
ไม่ต้องถามกูว่ากูคนไทยหรือคนลาว กูคนไทยสัตว์ เอา ไอ้คนลาวกำลังติดตามกู กูจะพูดลาวบ้างนะ บักปอบ
นะมึงไม่ปะ กูจะปล่อย มิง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  ปิกาไม่ยอชนะ มียามาแนว มาแนว ไอ้เงินเนียนมาแย่ มิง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  ไอ้มิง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  จิงลิงจิง มิงตกกระสังอ่างสังอิงลิง บอกกระจาย มิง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  อุ้ย ถอยหลังไป เอ้ย กูปลอดภัยสุด กูกะ งาแมวคลิปนี้ไม่เรียก ต้องหายามหานาลังที่แสบ บักปลอก ตอนนี้เราเจอศัตรูแล้ว ยิงมันเลย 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 เฮ้ย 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 ยิงมันเลย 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 เราก็ต้องยิงมันหน่อย ไอ้เย้ย มองมอง มันนี่แค่พี่น้อง บักปลอก จุดติ้งบุ๊บ จุดติ้งบุ๊บ อากิจุมโม เอ๊ะ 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 นี่ นี่ มานี่มาปลอก กูก็มีเหมือนกัน เอ้ยกูชนะ ซูซีลีเดซู 1800บักปลอก กูแพ้เทียหนึ่งมันโดนลงมาแล้วมันไม่ต่อยบักปลอก ลุยเลยพี่น้องเฮาหมู่หมอ มิงมิง ลุยไม่เลยมิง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  มิงมิงลุยไม่เลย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  แม่งเดินก็ เนี่ยมันยังเลยโซกะปะ มังนี่เหลี่ยม ถอยหลังลงมา ลุยงะไม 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 ลุยไม่เลยบักปลอก ลุยไม่เลยลุยไม่เลยลุยไม่เลย ไม่สนเฮียอะไรเลยลุยไม่เลย ลุยไม่เลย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  ลุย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  ลุยไม่เลย มานี่ครับพี่น้องบักปลอก นี่มานี่ มานี่ เฮ้ยถอยก่อนกูชนะ ผมในชนะ10 ปีก่อน ตอนนี้ผมมาแนะนำอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย